วเ,เลครับก็ประมาณต้องประมาณแปดนาทีนะขอชิมก่อนนะครับอวอยร้อนอะ่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง m r c ด้วยนะครับวันนี้ทำอะไร What I'm doing today I'm making Hungarian h a n e you say hello already <in> <laughs> Hands <a> up <laughs> it s m e สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับก็วันนี้เดวิดว่าจะทำอะไรเป็นรเดน I'm making hungarian goulash goulash นะครับกุลาบก็จะเป็นอาหารประจำชาติของประเทศฮังการีนะครับประเทศฮังการีก็อยู่ติดกับประเทศออสเตรียเนาะออสเตรียเยอรมันะ Austria erman, นะครับนั่นแหละฮังการีนะครับเดวิดก็จะทำก u l ล s h ให้ผมกินนะครับวันนี้นั่นก็จะเป็นครั้งแรกเลยนะครับครั้งแรกเลย this first time เ yeah? ะ First time ครั้งแรกที่กูกินสไ e มี่ฮังการีกุลาก็ไม่เคยนะแต่ผมเคยกินละอาหารฮังการีนะครับนี่ก็จะเป็นครั้งแรกกันแหละ So w h a are you doing now I c u t beef it's made with beef so I'm chopping up some beef ก็จะทำกับเนื้อเนาะเนื้อนะครับวันนี้ก็จะไม่ใช่คุกโชดแล้ก็เป็นแบบว่า cooking for me I've got some onion and w h i s meaty fingers เดี๋ยวผมไปดูดีกว่าอันนี้นั่นก็เลอันนี้ก็เป็นอ่าหอมแล้วก็กระเทียมไปอยู่นี่หมดเลยกระเทียม กระเทียมนะครับอันนี้ไอ้ก็จะเป็นแครอทแล้วก็แคปซิคัมนล้วพริกหวานแดงด้วยหวานเขียวเนาะสามอย่างอยู่ในนี้นะครับนั่นแหละก็นะครับถ้าเพื่อนยังไม่ติดตามช่องแล้ก็อย่าลืมด้วยนะครับกดติดตามช่อง M Aussie Channel นะครับเดวิดจะมีกำลังใจ because if you subscribe the channel เ will be happy yes yeah happy if he's happy I'll be h a p p y no I'll be happy all the time okay good so how long you need to cook for this oh Uh, i've chopped everything, fried it, yeah. and then maybe i don't know, 45 minutes, because this is quite good steak, i'm using. yeah, I my, do you, want me, you want my help? no, you usually just talk and never have and never help. <laughs> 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 you put it in <laughs> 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 okay, Hi, David. With I'm have the have the you want me to cook rice or what is it? no, no, we're pasta. having pasta with this. God <laughs> what do we eat? kula last bit? พาสต้าค <P> ุณ <but> กก็ินกับข้าวด้วยหรือว่ากินก <But S 1> ับพาสต้า Normally they have it with pasta ใช่วันนี้ก็จะกินกับพาสต้านะครับก็นั่นแหละเดี๋ยวดูเดวิดทำกับข้าวก่อนนะครับวันนี้อากาศดีอยู่นะครับวันนี้แล้วก็ <c oughs> อ่าวันนี้เดวิดเอ้ยเราอ่ะผมกับเดวิดไปไปเอาแก้วนะครับเนาะไปเอาพวกแก้วต่างๆที่สั่งไว้นะครับฮัลโหรอคุกกิ้ง ทำกับ What are you doing? ช้อ p ปิ้งพลาสทำกับข้าวทำทำก,กับข้าว yes นั่นแหละนี่ะน,นะครับก็สมอลล์อ่ะไป yes พลาสติซอลนะครับทำอะไรต่อ Would you like me to help you no you normally just talk a lot and don't really help so <laughs> no, i don't know how to cook hungarian oh it's like it's like a curry okay i'm sure tell me what you need to do water later. Oh, it gives it an extra beefy flavor it balances up the tomato flavor a bit gobbled oh, soup near corn see of that that was a bit of a mess stir that stock in What do you think of your ความสึกเป็นไงบ้าง How do you feel right now Okay confident Yeah yeah this s f confident หรือว่าาษาไทย c o n f i d e n t คือว่ามั่นใจใช่ไหมครับความมั่นใจเนาะใส่น้ำนะันั่นแหละผมมาตื่นเต้นจริงๆนะเพราะผมไม่เคยได้กินกุหลาบของเดวิดเลยเป็นครั้งแรกนะครับก็นะครับพอดีเดวิดทำมานี้น้องวันนี้นี่นะครับไว้ซิซิ วัยเด็กวับยผู้ใหญ่ไม่ i n s ไม่ไอตัวเนี้ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับมันมันเหมือนโดนลมเป่าเห็นไหมครับเห็นไหมมันเหมือนโดนลมเป่าไออะไรกับ Air Blow เซียบันใช่มันโดนลมเป่าฝั่งหนึ่งเนาะแต่อันนี้บริษัทเขา this was raisin apple เอาไรซินแอปเปิลนะครับอันนี้ก็เป็นอ่า uh, this one is a big muffin big muffin แต่ส่วนมากได้ไปกินนะครับอันนี้เนาะ <laughs> <laughs> แต่นะครับอร่อยครับอันนี้เนาะ Are you h a p p y with this one? Yeah I think so I happy No you're not you said they were ugly when you came out the oven you said they were ugly ไม่มันก็มันดูแบบลมเป่าไงเหมือนเลยถามว่าทำไม <laughs> ถึงเป็นยังไงก็อันนี้ก็จะทำเป็นพาสต้าก็จะกินกับฮังการีเอนนะครับฮังการีกุลาช ครับก็ประมาณต้องประมาณ8ปนาทีนะขอชิมก่อนนะครับเว้ยร้อนอ่ะ Very nice. Okay, enough for now. Parsley, yeah, Parsley. Like this. Okay, that's it. Gotta have. How do you feel of your Hungarian cookies? Hungarian goulash. Hungarian goulash. I don't know until you taste. You don't know how the food is. No, how you explain of your cooking for me? Oh, it's easy. นะครับผมก็ you can drink it's okay. I need to drink after cooking. Red wine goes well. Wine d i n g Wine d i n g no. ก็ใั้ผมไปดูอ่า Hungarian goulash นะครับนี่เห็นกันหรือเปล่าเอ่ยเนาะอันนี้ก็เป็นอ่าเดวิดทำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามากินด้วยกันเนาะ thank you for cooking มาครับมากินครับมากินหางกระตุกุหลาบด้วยกัน how can I eat this ไอม่พยายามแล้วน่ะ t w e l e around your fork โมยิ่งกินยากอ่ะ you have to try right? ต้องบอกก่อนเนาะไม่เคยกินกุหลาบมาก,ก่อนไอ้กุหลาบพาสต้านะครับ very tricky เฮ้ยอย่างนี้อย่างน,างนี้อย่างนี้ได้แล้ว hmm. อ,ร hmm. อร่อยออออืืมม hmm. hmm. ร่อยมากเลยครับ t a s t it very tricky Are you surprised? Yes. And it doesn't have spaghetti <laughs> pakimau, no? It's not spaghetti pakimau. No, it's not like spaghetti pakimau, no. I think it's a little bit difficult to eat. The beef pasta is always difficult. Simon Benson Yang. Hmm. How do I? How do I? Probably just need to. Don't know, get a knife and cut it out. No, no. Mm-hmm. No. Mm. Oh yeah. I think when you have a meat like on a mallet. Mm. It's well. Try have to First time. You get the idea of the paprika and. <laughs> but this thing's really hard to eat. It's very hard to eat. We should eat do with rice? You can eat with rice? Mm -hmm. But normally eat with pasta. Or sometimes they mm. put potatoes in and put potatoes in yeah. and then you just have some bread with it sorry they make this all over Europe not just Hungary and so they do different uh -huh. different ways of making pasta Hungarian pasta. That's mm. Mm. very good. Wonder I like how that. you say it's delicious in Hungarian. Middle. <laughs> it's a very difficult language, Hungarian. Mm. Enough. chili, enough spice. Mm -hmm. Mm -hmm. I think it's just enough. Mm. <c oughs> oh, I t h i n ผมว่ากินกับข้าวอ่ะรดเลยนะพอดีมันเป็นเส้นใหญ่ไงมันเลยกินลำบากนิดนึงอ่ะ I think I t o l d them I say i t with rice it'd be perfect if it was with rice it'd w o u l be perfect <c oughs> Oh, you want to eat everything with rice? No, it's not everything with rice, You see, you have a twist. <laughs> see, man It's true, it's not the easiest. Mm. I think you need salt, it's good. More salt? Mm -hmm. i hmm gonna pass pasta on. It's good. Well, you can add more salt. I think it's enough salt, but the mm -hmm. old spaghetti trick. Actually, I do this. Mm -hmm. You have to hold the spoon and you want yep. to be able to... It doesn't work and you wrap it around like that, you see, on the spoon. And then you've got it all wrapped around. <laughs> <laughs> but then it all falls off. Because <laughs> this is very big. I warn anyone having a first date, With someone. Not have this not ถ้าใครไปเดทกับแฟนนะครับก็วันแรกเลยอย่าสั่งพาสตา้าเพราะว่ามันจะแบบเลอะเต oh. <Well, S 2> ็มปากเนาะอเซเซเออย่ามาว่ not good on a first date ใช่ o อ a y Chongao, chongao. Meat is good. We use quite good steaks Chai. because it's not so expensive no, at the moment. But um, most people um, would use very um, uh, much less expensive mm -hmm. beef, and then they have to cook it for a long time, maybe two hours. So we cook this for what? Half hour? Oh yeah, thirty minutes. Yes. Okay. แต่แบบใช้เวลาจริงๆในการแบบเตรียมทุกอย่างก็45 m i นาที for everything prepare ไปแพ้เ h ียงวัน45นาทีนะครับก็อร่อยนะครับอร่อยอ mm. Whatever the Hungarian is for delicious ไม่รู้คำว่าภาษาอร่อยภาษาฮังการีท่านคงรู้แหละ Maybe I should look that up Yeah I should look I did a v i น e o Hungarian for delicious ใช่ Okay, how do you say delicious? Oh, delicious. Oh, I can't spell it. Delicious in Hungarian. Delicious in Hungarian. Someone else has asked this on Google. Delicious. Finom. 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 Let's see if it. Finom. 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 In Hungarian. China help. อร่อยมากๆ delicious fenom fenom hungarian นะครับเป็นภาษาฮังกรก็นะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับก็จะชอบคลิปนี้เนาะเป็นคลิปที่เดวิดทําอาหารฮังการีนะครับเป็นเป็นพาสต้าเนาะที่จริงก็กินกับอย่างอื่นได้กินกับข้าวกินกับมันฝรั่งก็ได้นะครับแต่ผมเลือกเป็นพาสต้าเนาะนั่นแหละอร่อยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันทันงหนกันนะครับสวัสดีครับ